สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เก็บข่าวบนโซฮูต่อไปค่ะ ข่าวนี้ก็มีคนอ่านเป็น 10 ล้านเช่นเดียวกันนะคะ ลงวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2025 ที่ผ่านมาค่ะ บล็อกเกอร์ ID ใช้ชื่อว่า Number 8 Storm นะคะ เขียนว่านะคะ การพลิกผันของโชคชะตาของนักแสดงหญิงนะคะ นางเอกหญิงรุ่น 95S นะคะ ช่างโหดร้ายเหลือเกินเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ตามเนื้อข่าวก็จะเน้นไปที่นะคะ เจ้ารูซือแล้วก็อีสุซินนั่นเองค่ะสำหรับบทความนี้เผยแพร่อยู่ที่ปักกิ่งนะคะ เขาบอกว่าวงการบันเทิงจีนนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่นักแสดงหญิงนะคะ รุ่นของ 95S ในตอนนี้ สถานการณ์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างขึ้นขึ้นลงลงนะคะ รวดเร็วมาก เรียกได้ว่าทุกๆ 3 วันก็จะมีข่าวนะคะ ใหม่ๆขึ้นมา ถือได้ว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในวงการบันเทิงนั้นจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นในทุกๆ 6 เดือนแน่นอนค่ะ เจ้ารูซือและวี่ซูซินซึ่งเป็นนักแสดงสาว2คนนะคะ ซึ่งทางด้านของสื่อเองหรือว่าอาจจะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังพยายามให้ทั้งคู่นั้นแอบแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา มักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกันบ่อยครั้งนะคะ ได้แสดงให้ทุกคนเห็นอีกครั้งว่าวงล้อแห่งโชคชะตานั้นหมายความว่าอย่างไรค่ะ ภายในเวลาไม่ถึงปีเนี่ยสถานการณ์ของพวกเธอทั้งคู่ก็พลิกผันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ในเนื้อข่าวก็บอกว่าปลายปีที่แล้วนั้นเจ้ารูซือนักแสดงสาวชื่อดังนะคะ รุ่น 95S ก็สร้างความฮือฮาบนโซเชียลมีเดีย เนื่องจากอาการป่วยแล้วก็บัญชีเหวยป๋อส่วนตัวของเธอนั้นนะคะ เธอก็ลบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนต่างก็คาดเดาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่าจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เป็นผลดีกับทางเจ้ารูซือนะคะ ต้นปีถัดมานะคะ เจ้ารูซือก็ได้ออกมานะคะ บอกออกงานเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ปรากฏตัวต่อสาธารณชน แล้วก็มามีการโพสต์บทความยาวๆเพื่อตอบโต้ด้วย โดยระบุว่าเธอนั้นอยู่ในภาวะของการซึมเศร้านะคะ อย่างรุนแรงด้วย ในตอนแรกชาวเน็ตหลายคนต่างก็สงสัยนะคะ ตอบการแสดงความเห็นอกเห็นใจว่าเธออาจจะแบบเรียกร้องหรือเปล่า เรียกร้องความสนใจ แต่ว่าเมื่อความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ ข้อกล่าวหาต่างๆก็เริ่มถูกหยิบยกขึ้นมานะคะ แล้วก็ต่อกันเป็นจิ๊กซอว์เลย ซึ่งก็ทำให้เจ้ารู้ซือเองนะคะ ก็มีทั้งกลุ่มที่ให้กำลังใจ แล้วก็กลุ่มที่โจมตีอยู่ทุกวันทุกวันบนโลกอินเทอร์เน็ต อย่างเช่น การทำตัวแกล้งเป็นเหยื่อนะคะ การมาโฆษณาเรื่องราวตัวเองแบบเกินจริงอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องราวของการมาขอความเห็นใจนะคะแม้กระทั่งรายการการกุศลจากทาง Mango TV รายการหนึ่งที่เธอถ่ายทำอยู่ ก็ได้ on air เพียงแค่แบบ2-3 เทปเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็ถูกระงับไป เพราะว่ามีข้อกล่าวหาจากชาวเน็ตนะคะ ว่ามาใช้โอกาสผ่านสื่อในการที่จะมาเรียกร้องนะคะ ก็คือทำเหมือนแบบทำงานการกุศลแต่จริงๆแล้วทำเพื่อโปรโมตตัวเองอะไรเงี้ย ก็โดนมาทุกอย่างแล้ว สำหรับเจ้ารู้ซือนะคะ อะไรที่ขยับในตอนนั้นก็เรียกได้ว่าต้องเข้า มามีกระแสความคิดเห็นจากกลุ่มชาวเน็ตนะคะกลุ่มใหญ่ๆที่พยายามจะมาเยาะเย้ยเธอแล้วก็โจมตีนั่นเองค่ะแม้กระทั่งต่อมาการ live stream ของเธอนะคะที่พยายามจะช่วยเหลือเกษตรกรแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เป็นของที่เธอกินเธอใช้อยู่ทุกๆวันอย่างแท้จริงนะคะก็ยังมีดราม่าอีกนะคะก็เรียกได้ว่าโดนมาทุกรูปแบบทุกองศาของการขยับตัวเลยนะคะพอเจ้ารู้ซือนั้นนะคะขยับตัวมาที่เสี่ยวหงชูหรือว่าทาง TikTok ทางด้านของซึ่งพวกเราก็น่าจะรู้ดีว่าน่าจะเป็นนั่นแหละนะคะคู่กรณีของเจ้ารู้ซือก็จะตามไปนะคะเพื่อที่จะไปปิดเส้นทางการได้พบปะกับแฟนๆของเจ้ารู้ซือออกให้หมดนะคะเพราะว่าเรื่องราวของภาพเสียงแล้วก็วิดีโอต่างๆที่เป็นหน้าตาของเจ้ารู้ซือนั้นถือได้ว่าเป็นลิขสิทธิ์นะคะของอดีตบริษัทต้นสังกัดซึ่งในตอนนั้นเจ้ารู้ซือมีสัญญาเหลืออยู่อีก4ปีนั่นเองนะคะในขณะที่สถานการณ์ของเจ้ารู้ซือกำลังแบบอยู่ในเส้นยาแดงผ่าแปดยุ่งยากมากนะคะเพราะว่าการที่ติดสัญญาอยู่มันไม่สามารถจะขยับได้ก็มีผลงานของเธอเกมรักในเงารวง on air ออกมานะคะซึ่งก็ช่วยพลิกสถานการณ์ต่างๆได้มากทีเดียวจนกระทั่งเธอสามารถจะประกาศได้นะคะว่าเธอนั้นได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่เรียบร้อยแล้วมีบ้านใหม่แล้วนั่นเองในงานคอนเสิร์ตนะคะวันเกิดของเจ้ารู้สื่อที่ผ่านมาค่ะซึ่งณจุดนี้ในวันนี้ขณะนี้นะคะที่เพื่อนๆฟังข่าวกันอยู่ก็คือสถานการณ์ของเจ้ารู้สื่อนั้นผ่านพ้นวิกฤตไปเรียบร้อยแล้วทุกคนต่างก็ตื่นเต้นดีใจกับชีวิตใหม่นะคะถือว่าเป็นชีวิตใหม่ในวงการบันเทิงของน้องเจ้ารู้ซือกับบ้านหลังใหม่แล้วก็รอติดตามผลงานต่อไปนะคะส่วนทางด้านของคุณอี้ซูซินนั้นนะคะพอมีความเรื่องราวสลับสับเปลี่ยนนะแตกต่างกันมากเพราะว่าในช่วงที่เจ้ารู้ซือโดนโจมตีอย่างหนักหนานะคะในช่วงปลายปี 2024 นั้นคุณอี้ซูซินกำลังประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะกับซีรีส์ย้อนยุคเรื่องดารารักนิรันดร์ที่แสดงคู่กับคุณติงวี่ซีนะคะเธอนั้นก็เดินสายรับรางวัลนะคะในทุกเวทีเลยที่แบบมีงานในช่วงปลายปีซึ่งก็บอกได้เลยว่าแตกต่างจากเจ้ารู้ซือที่แบบเงียบกริบเลยนะคะไม่ได้ไปออกงานไหนเลยนั่นเองค่ะเพราะว่าเนื่องจากข้อพิพาทที่เกิดขึ้นแล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะอย่างไรก็ตามคุณอีซูซินเองนะคะเพิ่งจะมาเกิดเรื่องในช่วงปี 2025 นะคะซึ่งก็จะมีคนไปขุดคุยเรื่องราวของประเด็นสำคัญอยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่มีการรวบรวมว่ากับทำกับเพื่อนร่วมงานมาพฤติกรรมแบบเอารัดเอาเปรียบหรือว่าเรื่องราวที่2ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะความร่ำรวยของครอบครัวแล้วก็การทำดำเนินธุรกิจประวัติของทางคุณพ่ออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ทาง ทางด้านของสื่อเองแล้วก็ทางด้านของ ชาวเน็ตบางกลุ่มเนี่ยพยายามที่จะบีบคั้นให้เธอออกมาชี้แจงให้ได้ แต่ทีนี้ก็เข้าใจความเป็นอีซูซินนะคือเธอไม่จำเป็นจะต้องออกมาชี้แจงกับเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วที่นี้นะคะด้วยความที่เธอก็เหมือนกับทำงานของเธอต่อไปเรื่อยๆยังมีโปรเจกต์ดีๆมีแบรนด์ดีๆให้เธอต้องไปออกงานนะคะไปขายของไปเป็นโฆษกเป็น ambassador ก็อาจจะสร้างความหมั่นไส้ให้กับกลุ่มคนที่แบบว่าเฮ้ยก็มีเรื่องติดชนักอยู่ทำไมไม่มาอธิบายพูดให้ชัดเจนอะไรเงี้ยสักเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งก็เลยรีบแบบมาช่วยกันโหมกระแสเข้าไปอีกนะคะก็เลยมีแต่ ข่าวแบบเนี้ยที่มันทำลายภาพลักษณ์ของอีซูซินมาโดยตลอดในช่วงโดยเฉพาะ2เดือน3เดือนนะคะ2เดือนกว่าที่ผ่านมาถือได้ว่าแรงทุกวันเลยนะคะจริงๆแล้วก็เธอเองก็มีมาตรการเนาะที่ให้ทีมกฎหมายนั้นจัดการด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่านะคะทางด้านของชาวเน็ตก็จะเปลี่ยนไปเป็นการใช้คำถามแทนว่าทำไมถึงไม่ออกมาล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมี ข้อกังขาที่คุณควรจะมาชี้แจงนะคือใช้ การเขียนบทความหรืออะไรต่างๆนานาไปทางการใช้เครื่องหมายคำถามนะคะซึ่งเป็นการหลบเลี่ยงการโดนคดีความได้ในจุดหนึ่งอะไรประมาณนี้เพราะว่าคุณอีซูซินถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะนะคะเป็นศิลปินไงเพราะฉะนั้น การที่โดนตั้งคำถามเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเหล่าบรรดาผู้คนที่จะตั้งคำถามได้นั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเราก็รู้ไอ้เรื่องแบบนี้มันคือเป็นการหลีกเลี่ยงนะคะการ โดนฟ้องมาจากแบบหมิ่นประมาทหรืออะไรก็ว่าไปนะคะก็ทำเป็นเครื่องหมายคำถามไปซะนะคะในตอนนี้เองนะคะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่วีซูซินเองก็ต้องจัดการแล้วก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นโอกาสที่เราจะต้องดูกันเพราะว่าจะมีผลงานนะคะ Speed and Love ของคุณอีซูซินออกมาซึ่งอาจจะสร้างปรากฏการณ์ได้เหมือนกับเรื่องเกมรักในเงารวงของเจ้ารู้สึกก็ได้นะคะคือให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของปัญหาของทั้งสองคนนี้วิกฤตนะคะของเจ้ารู้สึกแล้วก็วิกฤตที่เกิดขึ้นกับอีซูซินมันคนละกรณีกันไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องถือว่าเป็น2กรณีศึกษาในวงการบันเทิงเลยนะคะพวกเราก็ต้องรอติดตามกันติดขอบเวทีเลยแต่ตอนนี้ก็มีข่าวนะข่าวดีๆเกี่ยวกับวิกฤตของคุณอีซูซินก็จากการที่โดนชาวเน็ตขุดแล้วก็มาโจมตีตลอดเนี่ยนะคะอาจจะมีการคลี่คลายไปได้นอกจากใช้กฎหมายมาบวกแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าอะไรล่ะก็คือเหมือนกับคุณอีซูซินนั้นก็จะตัดสินใจเข้าร่วมกับเอเจนซี่หนึ่งซึ่งก็เป็นเอเจนซี่ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะด้วยความสนิทสนมส่วนตัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าณจุดนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันใดๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณอีซูซินเองถ้าพูดถึงอิทธิพลของเธอในวงการบันเทิงเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องราวที่เป็นข่าวโจมตีในตอนนี้นะเธอสามารถจะมี การดูแลตัวเองเนาะตั้งบริษัทแบบแข็งๆแล้วก็ดูแลตัวเองได้เลยรับตัวเองไปแบบ 100% รับผลประโยชน์ไปนะคะแต่พอมีเรื่องราวที่มามีข่าวที่เยอะแยะขนาดนี้ก็อาจจะรับมือไม่ไหวก็อาจจะต้องใช้ระดับแบบเอเจนซี่ที่เขาเล่นในวงการเป็นน่ะก็คือต้องเอามากบข่าวลืออะไรทั้งหมดไปก่อนเพราะว่าอีซูซินเพิ่งออกมาจากฮวาเชอร์ใช่ไหมออกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะพอออกมาปุ๊บนะคะก็มีเรื่องราวที่มากมายไปหมดอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีเกราะกำบังก็ได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะทำให้พอไม่มีโล่กำบังแล้วพอโดนโจมตีปุ๊บนะคะมันก็ไม่จางหายไปสักทีมันก็ยังคงมีอะไรซ้ำๆมานั่นเองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันนะคะว่าเรื่องราวจะไปจบลงที่ตรงไหนนะคะแล้วก็คุณอีซูซินเองก็มีโปรเจกต์ใหม่เนาะ ขึ้นชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็ทางไอชีอีเองก็ผลักดันแล้วก็ให้การสนับสนุนคุณอีซูซินอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรารออัปเดตข่าวๆจากทางประเทศจีนกันต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเรารักษาสุขภาพกันไว้จะได้ดูซีรีส์ดีๆในอนาคตต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ